สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวขนมจากดองกิกันนะครับ นี่ก็ดึกแล้วนะครับ ผมไปซื้อมาประมาณที่ตอนบ่ายนะครับ ไปทำธุระมานะครับ อ่า เรามาเริ่มกันเลยครับ นี่ครับมินิคุกกี้สอดไส้ ช็อกโกแลตนะครับนี่ครับช็อกโกแลตข้างนอกและมินิคุกกี้นะครับ อ่า ซื้อได้ที่สวนขนมครับ อันที่สองผงเลยครับหอมผักชีนะครับ นี่ครับหน้าตาประหลาดเด็ดๆนะครับ อันนี้สามมันฝรั่งทอดถอดกรอบนะครับ ซื้อได้ที่โซนขนมที่มีบันไดขึ้นตรงนั้นนะครับ เนี่ยครับ อันที่สี่ลูกอมโซดานะครับ อร่อยโห ต่อไปนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมอ่านกันหน่อย จูดี้ไลเนอร์โซดา candy นะครับ อร่อยอะครับ ต่อไปน้ำนะครับ ร้านนี้ผมชอบสองอันนี้มากเลยนะครับนี่ครับ ลามวันโทตาซากิเลียนนะครับ เครื่องดื่มก๊าซกลิ่นซีลัสส้มเกรปฟรุตเลมอน ใครรู้จักซีตัสก็ขออย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ ต่อไปครับนี่ครับ มาคู่กันนะครับ อันนี้ผมกินแล้วอร่อยมินิองุ่นนะครับ mini candy องุ่นส่วนอันนี้นี่ครับ เหมือนเดิมครับ แต่แค่เปลี่ยนคือเป็นเครื่องดื่มครับแค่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 นี้แค่เปลี่ยนไปคือผสมหน้าลององุ่นนะครับ นี่ครับ ต่อไป นี่ครับแป๊บหนึ่งนะครับ คา คากิโนะทาเนะนะครับ ขนมข้าวอบกรอบปรุงด้วย โซยุนะครับ อันต่อไปนะครับ เนส potato tasty short wafer ขนมมันฝรั่งทอดกรอบอบรูปทรงเนสรสเกลือตาโทกาตัสแบบสำเร็จรูปนะครับ ต่อไปก็คือ ขนมญี่ปุ่นบ้านหนึ่งนะครับ สีมามิดานเนะนะครับ ขนมอบกรอบปรุงรสนะครับ ตาคานเมดะครับ อันสุดท้ายนะครับ ทุกคนน่าจะไม่ค่อยชอบกันนะครับ ก็คือ ชื่อคาคิโนะทาเนะ rice can cracker ข้าวพองอบกรอบญี่ปุ่นนะครับ อร่อยนะคะ เป็นยังไงบ้างครับ อย่าลืมไปซื้อนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ จะติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ และกดแจ้งเตือนกด subscribe กดแชร์ที่ Facebook ด้วยนะครับ บ๊ายบาย